สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มันนึกไม่ออกว่าจะรีวิวอะไรหรือจะถ่ายคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็ ไม่รู้จะทำไง ก็เลยเอาหมวกกันน็อกมารีวิวแล้วกัน อันนี้คือหมวกที่ผมใช้เองนะครับส่วนตัว ไอ้ที่แพงกว่านี้ก็มีที่มันเป็น Next West สาม ผมก็ใช้อยู่แต่ว่าเราจะไม่พูดเราจะไม่เอามาตั้งไม่เอามาไม่เอามาพูดถึงนะครับเพราะว่า บางทีราคามันสูงไปนิดนึงแล้ว มันอาจจะไกลตัวเราจะมาพูดถึงหมวกกันน็อกนะครับที่มีขายตาม Shopee ทั่วไป แต่ในเกรด กลางๆนะครับย้ำว่ากลางๆอย่างเช่น KYT เนี่ย ใน Shopee ไม่แพงแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ นักแข่ง MotoGP อะไรเขาก็ใช้กันเยอะนะครับยี่ห้อนี้ส่วน อะไรอะไรอีกก็ ถ้าเป็นรุ่นแพงอย่างพวก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อะไรพวกนี้จะแพงอันนี้เป็นตัวถูกนะครับก็คือรุ่นนี้มันเก่าละ มันเก่าละมันจะเป็น Quantum J ซึ่งรุ่นนี้ มีมานานมากแล้วนะครับก็หลายปี ทีนี้ เอ่อ เราจะพูดถึงยังไง เราจะพูดถึงว่าหมวกกันน็อกในเกรดที่เข้าถึงง่ายนะครับเข้าถึงง่ายราคาหลักพันซึ่ง อันนี้อาจจะเกินพันมานิดหน่อยนะครับอาจจะหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ มันก็ยังถือเป็นราคาที่ คนขี่รถเนี่ยรับได้ซึ่งสองใบนี้นะครับพูดถึงสองใบนี้ก่อนนะสองใบนี้เป็นหมวกที่ใช้ หมวกแนว racing ผมใช้ขี่คันนั้น ใช้วิ่ง track day ในสนามช้างซึ่งผมไม่ใช่มืออาชีพ ผมขี่เพื่อสันทนาการนะบอกก่อนผมขี่ไม่เร็ว ขี่รถสปอร์ตเป็นสันทนาการส่วนอันนี้สองใบนี้เอาไว้ขี่ touring กับ Africa Twin นะครับ อ่ะเรามาเปรียบเทียบกันว่าหมวกกันน็อกที่ ราคามันเข้าถึงได้นะครับเกรดไม่แพงมากมันต่างกันยังไง พูดถึงเรื่อง KYT อ่ะมองตรงนี้ นะครับมองตรงๆนี้นะ จะสังเกตว่า สองใบนี้ไซส์ L เหมือนกัน เวลาใส่กระชับเหมือนกันแต่นะครับ เห็นไหมว่า KYT มีขนาดที่ใหญ่กว่าอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่มุมกล้องนะ ใหญ่กว่าจริงๆนะครับ ใหญ่กว่าจริงๆแล้ว ขนาดนะครับสองใบนี้ผมบอกเลยว่าขนาดพอๆกันเลยแหละต่างกัน ต่างกันประมาณ ไม่ถึงร้อยกรัมก็คือขีดเดียวอะข้อแตกต่างนะครับของสองใบนี้เอาโดยรวมก่อนนะครับ ถ้าเอาโดยรวมนะ อะไร กระชับกว่าดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่พูดถึงยี่ห้อนะติ้งต่างว่าปิดยี่ห้อไว้ คืออย่างนี้ ไอ้หมวกสองใบเนี้ยขี่กับคันนั้นตรงๆเนี่ยขี่ตรงๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่ KYT ไม่สามารถที่จะหันหน้าเพื่อไปดูรถข้างหลังได้ อ่าอย่างนี้นะ ขี่อย่างนี้ ก้มขี่อย่างนี้ใช่ไหม แล้ว เราจะหันหน้าเพื่อไปดู คนที่ตามมา KYT หันไม่ได้นะครับ เพราะว่า หันปุ๊บ หน้าจะหันอย่างนี้เลย ลมมันจะตีหน้าแล้วก็ ตีหมวกกันน็อคทำให้ หัวเนี่ย มันมันส่ายไปด้านนี้ น่าจะเกิดจากนะครับสปอยเลอร์หลังที่มันยาวนะครับ เนี่ยสปอยเลอร์เนี่ยมันน่าจะยาว แต่ถามว่ามันดีตรงที่ว่าสปอยเลอร์ยาวเนี่ยมันทำให้เวลาเราก้มขี่นะครับ ในความเร็วสูง ก้มขี่ตรงๆอย่างเงี้ย เนี่ยสปอยเลอร์ที่มันยาวนะครับเนี่ยสปอยเลอร์ที่มันยาวมันทำให้การขี่แบบตรงๆเนี้ยจ้องตรงๆเนี้ยมีความมั่นคงมากนะครับ ซึ่ง KYT ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็นเพราะขนาดด้วยแหละ เพราะมันขนาดมันใหญ่กว่านะครับ ส่วน ไอใบนี้นะครับ ข้อดีนะครับก็คือว่า เวลาขี่เนี่ยเราขี่ตรงๆเร็วๆอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหา แล้วที่สำคัญ เวลาเราหันหน้าไปมองคันข้างหลังนะครับ มองคันข้างหลังที่ตามมา ไอ้ยี่ห้อนี้ ไม่ส่าย นะครับ ไม่ส่ายแล้วก็ ทำให้หน้าเนี่ย ไม่ไม่มีอาการหน้าส่ายแล้วก็ หัวมันไม่เป็นอย่างเงี้ย คือหันไปหันมา อะไรอีกทำได้ดีกว่านะครับ แต่ KYT เนี่ย หันไม่ได้นะครับ ขี่ตรงๆเนี้ย ก้มตัวเอี้ยวตัวแล้วก็หันไปดูคนเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าหันปุ๊บเนี่ย หัวเอียงเลยนะครับ นี่พูดถึงเรื่องการรั่วลมเนาะสองนะครับ ต่อไป พูดถึงช่องลมนะครับ อ่า KYT เนี่ย ระบบล็อกมัน อ่าระบบเอาช่องลมช่องพูดถึงช่องลม จะมีหนึ่งนะครับ ปิดได้กลไกปิดได้หนึ่งเข้าตรงนี้สองนะครับ เข้าตรงนี้สามปิดได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ เข้าหนึ่ง นี้ สอง สาม นะครับ และสปอยเลอร์ปล่อยลมออกได้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับอันนี้ เปิดได้ สองใบนี้ไซส์ L เหมือนกันใส่แล้วกระชับเหมือนกันแต่การ flow อากาศ อันนี้ดีกว่านะครับ ต่อไปพูดถึงเรื่องมุมมองนะครับ มุมมองของหมวกกันน็อคสองใบนี้ ไม่ต้องอธิบายเลยใบนี้เห็นชัดกว่าเพราะว่านะครับ เพราะว่า ช่องมันกว้างกว่านะครับ อันนี้ช่องมันเล็ก เนี่ยเปิดเหมือนกัน นี่ ช่องในการที่จะมองมองทัศนวิสัยนะครับสองอันนี้ KYT เห็นชัดกว่า คือ มันชดผมไม่รู้ว่าเวลาชดเชย เวลามองแข่งรถเนี่ย มันมันเอี้ยวนิดนึงสายตามันก็พ้นแล้ว แต่นี่ต้องเอี้ยวเยอะหน่อยเพราะว่าช่องนี้มันแคบ แต่ว่านะครับคำว่าแคบที่มันแคบในด้านนี้นะ ไอ้ด้านกว้างเนี่ย พอๆกัน แต่ว่าไอ้เนี่ย มันแคบกว่าทำให้ เวลาก้มเนี่ยสายตาไม่ได้เป็นทุกคนนะ เป็นเฉพาะผม สายตาผมจะติดที่เนี่ย มองเห็นไอ้นี่นิดหนึ่ง แต่ไอเนี่ยไม่เห็นเลยก็คือสายตาผมมองลอดออกมา ทัศนวิสัย อันเนี้ยนะครับ KYT ทัศนวิสัยในการมองดีกว่านะครับ อ่ะลืมลืมให้ดูช่องลม ช่องลมมันเข้าตรงนี้ ก็คือ เปิดตรงนี้นะครับ กลไกเปิดชิวตรงนี้ ลมมันก็จะเข้าตรงนี้พอดี มันก็จะเข้าไปโฟทำให้แบบในเรื่องของเวลาขี่หน้าฝนในเรื่องของฝ้าของอะไรมันก็ มันก็ดีนะอ่าระบายลมอันนี้ดีกว่า ทัศนวิสัยในการมอง อันนี้ดีกว่านะครับ การล็อกเหมือนกันนะครับเป็น ดี ดี ring ที่ต้องซื้ออันนี้เพราะว่ากติกาเขาบังคับนะครับ ขี่ในสนามต้องเป็น ดี ดี ring นะครับในไหนที่เป็นยินห่วงอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนเรื่องอะไหล่นะครับ หมวกกันน็อคที่มันมีแบรนด์เนี่ยมีแบรนด์ KYT อะไรหรือ แอล เอส ทู หรือเรียวอะไรเงี้ยมันมีอะไหล่ก็คือว่า ชิลเนี่ยมันซื้อได้ เวลาแตกหรือมีปัญหามัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันมีขายอะครับ แล้วก็มี pin ล็อกในกรณีที่ไอ้กันฝ้าแล้วก็ดึงจืดจืดออกซึ่งเอาจริงไม่ได้ใช้หรอกมันแพง ต่อไปวัสดุภายในนะครับ อ่ะให้ดูจากอะไรอีกก่อน ซึ่งไอเนี่ย Quantum J เนี่ย มันเป็นหมวกกันน็อครุ่นเก่า ทำให้โฟมฟองน้ำภายในเนี่ย มัน มัน เขาเรียกว่าอะไร มันซับเหงื่อมันซับเหงื่อแล้วทำให้อาจจะมีกลิ่นง่ายกว่า ของรุ่นใหม่ๆนะครับมันจะเป็นฟองน้ำอย่างเงี้ยขนๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น KYT ซึ่งมันเป็นหมวกรุ่นใหม่นะครับ พวกผ้าข้างในเนี่ย เขาเขาใช้วัสดุที่ อาจจะ ซึมซับ ต้องบอกนะว่าซับเหงื่อน้อยกว่านะไอเนี่ยซับเหงื่อดีกว่านะเนี่ย แต่ซับเหงื่อดีกว่าทำให้เราต้องทำความสะอาดบ่อยกว่านะครับ ไอเนี่ยซับเหงื่อไม่ใช่ไม่ดีซับเหงื่อดีแต่ดีน้อยกว่าอันนี้ดีน้อยกว่าทำให้ เวลาขี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เหงื่อมันออกอะถ้ามันไม่ซึมซึ่งมันชดเชยมันทดแทนได้ด้วยการใส่โม่งเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหา ผมสรุปให้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว ถ้าใช้ แข่งไม่ใช่สิเป็นหมวกที่ใช้ racing นะครับ เราก็ต้องมองว่า ถนัดแบบไหนถามว่าโอเคไอของแพงก็ดีกว่าแน่ๆแหละแต่ว่ามันดีกว่าในจุดที่เรารับได้ไหมนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่า ถ้าใช้แข่งในสนาม ความเห็นส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวนะอย่างคนอื่นจะยังไงผมไม่รู้ แข่งในสนาม ผมกลับชอบ feeling ของ KYT มากกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องหัน มันมองตรงๆ แล้วก็ช่องลมช่องอะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหา เพราะว่าขี่ในสนามมันขี่แป๊บเดียวนะครับ มันขี่แป๊บเดียว แล้วก็มันร้อนไหมก็ร้อนแหละ แล้วก็มันมองตรงอย่างเดียว ซึ่งถ้าร้อนแง้มได้นิดๆหน่อยๆ มันทนได้ มันมีสมาธิมากกว่า ช่องมองกว้างกว่า feeling ขี่ในสนามนะ ผมชอบอันนี้ แต่ feeling ขี่เล่นนะขอนแก่นชุมแพเขาค้อขี่คันนี้ ผมชอบใบนี้มากกว่า เพราะว่าการ flow ของอากาศมันทำได้ดีกว่า แล้วก็ขี่บนถนนนะครับ มันต้องหันหน้าหันซ้ายหันขวา มันต้องมันต้องมีสติตลอดเวลา อันเนี้ยขี่บนถนนดีกว่านะครับ ขี่บนดีกว่า ส่วนเรื่องการเก็บเสียง พอกันนะ เพราะว่ารถมันเสียงดัง ขี่ไปยังไงก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้น feeling ผมไม่ได้บอกว่าของถูก ไม่ใช่สิ ผมไม่ได้บอกว่าของแพงจะดีกว่าเสมอไปนะครับ ไม่ใช่นะครับ ของที่มันถูกกว่า มันก็มีดีของมันนะครับ ซึ่ง KYT เนี่ยอันนี้มันอันนี้ made in Indonesia ซึ่งไอ้แบรนด์นี้ MotoGP เขาก็ใช้กันนะครับ แต่มันไม่ใช่รุ่นนี้นะ มันก็มีหลายรุ่น วัสดุพลาสติกเหมือนกัน พลาสติกไฟเบอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เฉพาะอันนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู touring อ่ะ ทีนี้นะครับ มาถึงทรง touring กันบ้างนะครับ มีมีแมวด้วย ทรง touring นะครับ ก็คือว่าจริงๆ ผมมีอีกผมมีอีกใบหนึ่งเป็น Next นะครับ Next เวทสามซึ่งอันนั้นราคาโดดละ โดดโดดไปไกลละ มันไม่ไม่เอามาพูดถึงแล้วกัน ไอเนี่ย Bilmola รุ่นนี้ก็ซื้อ Shopee เหมือนกัน ไม่แพงนะครับสองสามพันบาท ทีนี้เนี่ยอ่าไอเนี่ยสองใบนี้เป็น touring เหมือนกันนะครับ โอ้เสียงเครื่องบิน มันต่างกันยังไงนะครับ โอเคแหละ อะไรเยอะอ่ารุ่นนี้เป็น Cross สามนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมี Cross สี่ Cross ห้าไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ราคามันก็โดดเหมือนกัน แต่เนี่ยคือราคามันเข้าถึงง่าย Cross สามนี่ราคามือสองอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ สวยๆก็หมื่นนิดๆไซส์ L เหมือนกันทั้งคู่ ข้ออันเนี้ยข้อดีคือเปิดคางได้นะครับอ่าหมวกเปิดคางนะครับอ่ากิฟก็ล็อกเป็นเป็นเป็นเดือยล็อกนะครับ ส่วนในนี้เหมือนเดิมนะครับ อะไรเป็น ดี ดี Ring นะครับ เป็น ดี ดี Ring ใบนี้มีบลูทูธของ Parani เอ ยี่สิบ นะครับอ่าทีนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ กรณีสองใบนี้ผมใช้ขี่ touring กับตัวนั้น เพราะว่ามันมีชิวหน้านะครับ ขนาดนะครับ มองจากด้านนี้ใกล้เคียงกันนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักนะครับ Bilmola เบากว่า นะครับผมพันตรงผมไม่มีแต่ช่างนะแต่ว่ายกขึ้นมาแล้วรู้สึกได้ว่า ไอเนี้ยเบากว่า วัสดุเป็นพลาสติก อันเนี้ยเป็น ไฟเบอร์แล้วก็อันนี้เป็นนิ่มๆนะครับ นิ่มๆมีช่องลมเหมือนกันนะครับ อ่ะ พูดถึงรูปร่างหน้าตา มองข้ามยี่ห้อไปนะ มองข้ามยี่ห้ออันนี้ดูทันสมัยกว่า เวลาขี่แล้วมันเปิดค้างเปิดอะไรได้อย่างเงี้ยมันก็ เนาะมันก็ดู ส่วนตัวนะส่วนตัวผมว่านี่สวยกว่า ทีนี้นะครับการใช้งานนะครับ หมวก touring นะครับ ประเด็นหลักของหมวก touring สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้ touring ผมคือต้องเป็นหมวกที่ใส่สบายนะครับหนึ่งใส่สบาย สองนะครับ บังแดดได้ ซึ่ง ไอ้นี่ก็บังได้ อ่า สำคัญบังแดดได้นะครับ สามนะครับเก็บเสียงดีเพราะว่าเวลาผมขี่รถเนี่ย ผมจะต้องมีบลูทูธ แล้วก็ เพื่อที่จะฟังการนำทางนะครับมันจะซิงก์กับจอแล้วก็ฟังการนำทางจากโทรศัพท์นะครับ สี่การระบายอากาศซึ่ง เนี่ยคือข้อแตกต่างละ ผมจะบอกฟันธงของผมนะ ก็คือว่า เอ่อถ้าขี่ touring นะครับขี่ touring ไม่เร็ว ขี่ไม่เร็ว นะครับ ขี่ไม่เร็วขี่ไม่ไกล อันนี้ดีกว่าส่วนหนึ่งเพราะว่า เพราะว่าหมวกที่มันมีกลไกอย่างเงี้ย เวลาขี่รถแล้วมันดังครับ ถึงจุดจุดหนึ่งที่ถึงอายุของมันเนี่ยเนี่ย กลไกมันเนี่ย เห็นไหม เนี่ยบีบก็ได้ยินแล้วอ่ะมันจะแอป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 กับแก๊บกับแก๊บอย่างเงี้ย ทำให้เวลาขี่รถแล้วเนี่ยถ้าถ้าเรามีโอกาสได้ใส่อย่างนี้แล้วเนี่ยซึ่งอันนี้มันเงียบกว่า เพราะมันไม่มีกลไกให้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ใส่อันนี้แล้ว ขี่รถบอกทางบลูทูธไม่รู้เรื่อง รอยกาวนะครับถอดออกเลยเพราะว่า ใส่บลูทูธแล้วพยายามหาตำแหน่งของลำโพง ผมหาไม่ได้นะครับต้องคว้านพยายามคว้าน จุดใส่บลูทูธเพื่อหาการทำบลูทูธให้มันอย่างเงี้ย บลูทูธเนี่ยต่อให้ยี่ห้อแพงๆยังไงก็ช่างนะครับเสียงดังแค่ไหนก็ช่าง ถ้าตำแหน่งลำโพงเนี่ยมันไม่ตรงหูเรา ยังไงเสียงก็ไม่ดีฟังเพลงก็ไม่ได้นะครับ ไปโทษบลูทูธว่าของมันไม่ดีมันไม่ใช่นะครับ บลูทูธที่ดีเนี่ยโอเคละหนึ่งแบตอึดนะครับสองความเสถียรในการซิงค์โทรศัพท์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันชัดไม่ชัดมันอยู่ที่ตำแหน่งของลำโพงนะครับไปลองหาดูอีกดีว่าคนตำหนิบลูทูธ ว่ามันดีไม่ดีเช็คตำแหน่งก่อนว่า ตำแหน่งลำโพงเนี่ยมันถูกไหม ไอเนี่ย หาตำแหน่งใส่ลำโพงง่ายกว่าแล้วก็ด้วยความที่มันไม่มี กลไก มันเลยทำให้ เงียบกว่านะครับ นวมนะครับ นวมของ Arai แน่นกว่า อันเนี้ยมันแน่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบเปิดคางนะครับ แต่ถามว่าความสะดวกสบายในการตอบโจทย์ในการใช้งาน ไอเนี้ย ตอบโจทย์กว่านะครับ ใช้งานดีกว่าข้อเสียอย่างเดียวคือ มันก๊อบแก๊บนะครับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ส่วนเรื่องลู่ลมนะครับ เหมือนกันเพราะว่า ต่อให้มันมีชิวนะครับ Arai มีชิวอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่า รถอ่ะ มันมีชิวหน้านะครับรถมันมีชิวทำให้ ถ้าไม่แบบเงยหน้าขึ้นจริงๆ ก็ไม่มีผลว่า ว่าหมวกมันต้านลม ซึ่งส่วนหนึ่งของการออกแบบของคอสาม ปีกของ Arai นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นพลาสติกที่มันให้ตัวยืดหยุ่นได้มันเลยเวลาขี่มันก็ไม่ล้างแล้วเวลาตกหรืออะไรเงี้ยไม่หักนะครับ อันนี้มันจะเย็นๆเพราะว่าผมไม่เช็ดไม่ล้าง ส่วนช่องลม ไอเนี้ยช่องลมเยอะกว่า เพราะว่า บิโวล่ามีช่องลมแค่อันเดียวคือตรงหัวนี้นะครับ มีแค่ตรงหัวนะ กับข้างหน้า ซึ่ง ดูกลไกนะ มัน มันมันเสียแล้วมันเสียง่ายนะครับกลไกเสียแล้ว เพราะอะไรช่องลมนี้ถึงน้อย เพราะว่า มันเปิดค้างได้เขาก็เลยออกแบบกลไกช่องลมเนี่ยให้มันน้อยไม่จำเป็นต้องเยอะเพราะว่าถ้าร้อนก็เปิดขึ้นมาข้อดีของการเปิดคือกินน้ำได้นะครับ เปิดมากินน้ำจากขวดน้ำได้ง่ายนะครับเวลาร้อนก็เปิดขึ้นมาไอ้นี่เปิดไม่ได้นะครับ ช่องลมเลยมีหนึ่งนะครับ สองไม่รู้มองเห็นป่ะนะ ช่องลมจากชิวหนึ่งสอง สามนะครับเปิดนี่ สี่อันนี้ลมเข้าอันนี้ลมออก นะครับ ลมออก เปิดลมออกนะครับ เปิดอารมณ์เข้าเปิดอารมณ์ออกนะครับอารมณ์เข้านะครับอันนี้อารมณ์เข้าชิวใต้ชิว ทีนี้ อพอใช้งานนะครับก็คือว่าเวลาเราขี่ทัวริงเนี่ย ความมั่นคงนะครับความมั่นคง เนี่ย มั่นคงกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นหมวกชิ้นเดียวมันไม่มีกลไกอะไรให้ให้ต้องระแวงมากแล้วก็ไอชิวข้างหน้าเนี่ย ไอ เนี่ย เขาเรียกอะไร winglet หรือปากหรือหลังคาเรื่องของมันก็ช่าง ไม่มีผลนะครับ เป็นการออกแบบที่ ที่ดีเลยนะครับซึ่ง Next West สาม ที่เป็น โอ อี เอ็ม ของ Touratech เนี่ย ปีกแข็งนะครับ ปีกไม่ได้ให้ตัวแบบนี้แพ็คไม่ใช่ให้ตัวปีกแข็งกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่หมวกของ Next West สาม ที่แล้วก็ Touratech เนี่ย อันนั้นอ่ะดีกระชับนวมมันดี แล้วก็ safety มันดีนะครับ แต่มันแพงข้ามไปไม่พูดถึงมันแพง แต่ว่าดีไหมมันดีแหละแต่มันแพง เพราะฉะนั้น ไอ้สองยี่ห้อเนี่ย ราคามันต่างกันเยอะอ่าไอ้โซนเนี้ย โซนเนี้ยขึ้นหมื่นไอ้โซนเนี้ย สองสามสามสี่พันประมาณนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดีต่างกัน ไม่ใช่อันนี้ไม่ดีนะครับ อันนี้ดีดีเลยแหละ ตรงที่ว่าใช้งานสะดวก ชิวหน้ากว้าง มีช่องใส่แว่น ระบายลมได้ดีนะครับ ข้อเสียคือ อ่ามันนอกจากว่ามันขยับได้ทำให้กลไกมันก็แก๊กก็แก๊กเวลาขี่โดนลมแรงๆเนี่ย มัน รำคาญแค่นั้น ส่วนเรื่องการใช้งานโอเคเนี่ยมันดูดูหรูดูดีมีราคากว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ ใส่บลูทูธได้ เก็บเสียงได้ดีกว่า อ่าลืมอีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้มีช่องลมใต้คางก็คือกด นี่ กึ๊บ มันก็จะ แหลมออกมาหน่อยหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นทำไมนะ นี่ แล้วก็ปิดเป็นเป็นบังลมใต้คาง อันนี้เป็น safety เวลาเกิดอุบัติเหตุดึงนะครับ ดึงอันนี้จะหลุดออกมาทั้งแผ่น เรียกว่าอันเนี้ย ดึงดึงดึงนวมตรงเนี้ย กระชากตึงออกมาแล้ว หมวกก็จะโบเลย ก็สามารถถอดหมวกได้ได้ง่าย แต่อันนี้ไม่มีนะ พวกนี้ไม่มี พวกนี้ใช้ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ใช้การเปิดคางเอา แล้วก็ไม่สามารถที่จะดึงนวมตรงนี้ได้นะครับ กรณีเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อ่ะพอนี้ผมผมฟันธงให้ สำหรับหมวกขี่รถทัวริงนะครับ สองใบนี้ราคาต่างกัน มันมีข้อดีข้อเสีย ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ดี ดี ใช้ง่ายสะดวกสบายเวลาฝนตก ฝ้าขึ้นเหมือนกัน แต่ ฝ้าฝ้าขึ้นน้อยกว่า บอกก่อน ฝ้าขึ้นน้อยกว่า แต่ ไอเนี่ย พอฝ้าขึ้นเยอะนิดหนึ่ง มันยกทั้งคางได้นะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้ฝ้าขึ้น เราก็ยกคาง ขี่ได้นะครับ แต่อันนี้ยกไม่ได้นะ ฝ้าขึ้น ต้องเอามือแหย่แล้วก็เช็ด ไอเนี่ยกินน้ำไม่ได้ กินต้องแหย่หลอดเข้ารู แต่เนี่ยเปิดฝากินน้ำได้ เปิด เปิด แง้มเพื่อ เพื่อเป็น Open Face ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ถามว่าโอเคแหละ ไอของมียี่ห้อเวลาขี่มันก็ดูหล่อกว่า แค่นั้นแหละครับ เพราะฉะนั้น จะใช้รุ่นไหนแบบไหนมันก็แล้วแต่เราชอบ แต่ เลือกหมวกที่มันมีมกหมวกที่มีมาตรฐานนะครับ หมวกที่มียี่ห้อ แบรนด์ นะฮะไม่ว่าจะเป็น Bilmola แอล เอส ทู Real KYT นะครับ ซึ่งหมวกพวกนี้ ของดีทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยว่าของดีทั้งนั้น